มกับสิ่งที่สวยงาม ทุกเรื่องราวที่มากมาย บอกต่อกันไป ปากต่อปาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการปากต่อปากรายการที่นำเสนอเรื่องราวสาระดีๆจากปากคุณผู้ชมไม่ว่าเรื่องนั้นจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราสองคนก็จะนำมาบอกเล่ากันในช่วงเช้าแบบนี้นะครับและเช่นเดียวกันนะครับต้องการจะพูดคุยปากต่อปากเรื่องไหนได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับจะชมว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะกันมากที่สุดในยามเช้าแบบนี้นะครับหรือว่าจะชมชุดอาจารย์ว่าโอ้โหอลังการเลิศหรูขนาดนี้ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้เลยที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าห้า นะครับ
อนบรู้สึกไหมว่าเดี๋ยวนี้เรามีคนต่างชาติเข้ามาทำงานในบ้านเราเยอะขึ้นวันก่อนไปเติมน้ำมันนะเขาก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด
ครับ เออ เขาบอกว่าไงครับ
ไปเอ่อยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ไปทานอาหารนะที่ตลงตลาดนะตามศูนย์อาหารใหญ่ๆเดี๋ยวนี้พนักงานเสิร์ฟก็ไม่ใช่คนไทยแล้วนะทีนี้คุณอนบเรามีพม่าเรามีเวียดนามเรามีลาวเรามีกัมพูชาที่เข้ามาทำงานทั้งตั้งหลักแหล่งแล้วหรือเขาเข้าออกรวมไปรวมมาเขาบอกเป็นล้านคนแล้วนะ
เออ ครับ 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 อ๋อ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้เยอะมาก
เมื่อมีคนเยอะแบบที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาตามมาเพราะว่าต่างชาติก็ต่างภาษากันใช่ไหมครับบางทีแล้วการสื่อสารเนี่ยก็ไม่เข้าใจกันเวลาที่เจ็บป่วยมาจะไปหาหมอก็งงว่าเอ๊ะจะต้องพูดยังไงสื่อสารยังไงหรือแม้แต่เวลามีปัญหาในการทำงานเนี่ยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ยังไงบ้างถ้าเป็นมุมของเขามาต่างถิ่นมาไกลแล้วยังภาษาสื่อสารไม่ได้เนี่ยลำบากนะครับ
ใช่ อืม ก็เหมือนเราเราเวลาไปที่อื่นเราก็ใบ้กินเหมือนกันแหละ
ถูกต้องครับ
เออเห็นใจเขานะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มีโครงการดีๆที่ชื่อว่าเดียพม่านะครับหรือว่าเดียเบอร์มาเนี่ยนะครับก็คือเป็นการให้ความรู้แล้วก็พัฒนาเรื่องของการสื่อสารให้กับแรงงานข้ามชาติที่มาจากประเทศพม่าด้วยนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยครับ
โอ
น่าสนใจ้ใช่ไหมครับ
สนใจสนใจอยากรู้
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามีผู้ร่วมรายการของเรานะครับเป็นชาวพม่าที่อยู่ในเมืองไทยมานานจากการเป็นนักเรียนแล้วก็พัฒนาจนกระทั่งกลายเป็นอาจารย์เป็นคุณครูเลยนะครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็รวมไปถึงเรามีครูอาสาชาวไทยที่สอนภาษาให้กับแรงงานข้ามชาติด้วยนะครับช่วงนี้ขอต้อนรับคุณมินโทนไนหรือว่าครูโกไนนะครับและครูเก๋เกตทิพย์ยศวโรดมครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งสองท่านก็อย่างที่ผมพูดถึงไว้นะครับว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากทีเดียวในการที่ทำให้แรงงานข้ามชาติเนี่ยมีโอกาสในการสื่อสารได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
จ้ะนี่คนของคุณนี่เป็นเป็นพม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาคนพม่าเข้ามาเมืองไทยเราก็พูดไม่ค่อยชัดน่ะ
ครับ
เขาพูดอะไรแบบสัญญายี่ยี่สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยคือยี่สิบห้าบาท
ใช่
บางทีเขาก็อาจจะเกิดเป็นปมด้อยหรือเขาอาจจะแบบอับอายแล้วเขาก็อยากจะปรับปรุงตัวเขาเองให้พูดจาชัดถ้อยชัดคำขึ้น
ใช่
นะครูโกนายเนี่ยอยู่มากี่ปีมีปัญหาอะไรบ้างแล้วทำยังไงถึงได้ภาษาไทยสักเก่งกาจขนาดไปสอนต่อได้อย่างเงี้ยเล่าซิ
ก็มาอยู่กรุงเทพได้ประมาณสิบสองกว่าปี สิบสองปีครับอยู่ชายแดนประมาณหกปีได้
สิบสองปี ชายแดนในหกปีเป็นสิบแปด
ครับผม
ตอนอยู่ชายแดนนี่ก็วิ่งเข้าวิ่งออกแล้วตอนนี้คุณมีทะเบียนหรือยัง
มีถูกต้องครับ
วันนี้นั่งนี่ปลอดภัยใช่ไหมไม่ใช่ชนโดนรวบไปด้วยนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นต้นแบบเลยนะครับเพราะว่าแต่เริ่มเดิมทีเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่ค่อยได้ครับ
อืม
ครับแล้วต่อไปนี่ต้องเรียนนานไหมครับกว่าจะสามารถพูดภาษาไทยได้เนี่ย
ก็ถ้าคนตั้งใจจริงๆเนี่ยมันไม่นานเกินพอสมควรนะครับประมาณสามปีโอเค
ครับ เรามีการเรียนการสอนยังไงบ้างในโครงการดีๆโครงการนี้เนี่ยครับ
ก็เราจะมีการเรียนการสอนทุกวันอาทิตย์ค่ะเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็น
ครับ
แรงงานส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะหยุดงานทุกวันอาทิตย์แล้วก็จะมาเรียนภาษาไทยคือทางโรงเรียนเนี่ยจะมีการเปิดสอนอยู่สามวิชาหลักก็คือวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ
โอ้หลักสูตรเป็นยังไงบ้างครับต้องมีตำราเรียนไหมครับ
ก็หลักสูตรที่ออกมาจาก ทาง กระทรวงศึกษาธิการนี่แหละครับที่มายอมรับให้นะครับคืออย่างเช่น
ครับ
อ๋อ
เป็นเหมือนคนไทยอนุบาลหนึ่งนี่แหละครับ ก็ที่มีพยัญชนะมีสระมีสะกดคำที่เป็นแล้วก็มีวรรณยุกต์
ครับ
แล้วก็มีเป็นพวกกล้ามอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ
ทางโรงเรียนจะสอนตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าเลเวลหนึ่งเนี่ยเริ่มตั้งแต่กอไก่ขอไข่ ถ้าเลเวลห้าเนี่ยก็คือจะต้องเขียนเป็นเรื่องเป็นราวได้แล้ว
ครูโกนายสอนภาษาไทยเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในการสอนภาษาไทย
ก็การออกเสียงที่อย่างเช่นเป็น เป็นสระอามแล้วก็เป็นสระ
ครับ
สระอำเหรอ
ครับสระอามบางคนนะมันปิดปากครับ
ลิ้นมันแข็งใช่ไหมภาษาพม่าไม่มีคำแบบเราหรือเปล่า
ไม่มี
รอเรือรอลิงมีไหมพม่า
ก็ รอเรือไม่มีครับมีแต่รอลิง
เราเคยมีการสอบไหมครับว่าเขาเป็นยังไงใช้ข้อสอบแบบไหน
ต้องมีการสอบค่ะแล้วก็
ข้อสอบก็ออกกันเองตรวจกันเอง
ออก ออกกันเองดูดูว่าเขาเรียนเรียนมาเรียนเนื้อหาอย่างเงี้ยเราควรที่จะ ทำเนื้อหาในการให้เขาสอบยังไง
อืมอืม
คือจริงๆเนื้อหาก็อยู่ในในเรื่องการเรียนนั่นแหละค่ะไม่ได้ยากเลยมากส่วนใหญ่เขาทำกันได้
ครับ
แต่คุณอนบ
ครับ
แรงงานต่างชาติที่มาทำงานในบ้านเราอ่ะเขาก็บ่นกันกระปอกกระแปดนะ
ใช่
ได้เงินน้อยมั่งละเออไม่ได้รับความเป็นธรรมสวัสดิการไม่ดีสงสัยต้องเคลียร์กับครูโกนายนะ
ใช่แล้วครับ
ต้องถามเขาที่มีใครมาบ่นไหม
แต่ว่าตอนนี้ต้องพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวติดตามปากต่อปากในช่วงหน้ารับรองว่าเข้มข้นไม่แพ้กันเลยสักครู่เดียวครับ
ปากต่อปาก
สุดท้ายของรายการปากต่อปากกับแขกรับเชิญที่คุณผู้ชมคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับท่านนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยคุณนรินท์พงศ์จินาภักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นแขกขาประจำเลยนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เรียกร้องบอกว่าให้ท่านนายกมาบ่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็เรียกร้องด้วย
สวัสดีคุณคุณพี่ค่ะ ไม่เพราะว่า ไม่พระนพ
ครับ
ท่านนายกเนี่ย สามารถตอบเรื่องใกล้ตัวเราได้หมดวันนี้ก็อยากจะถามมากเลยวันก่อนมีเพื่อนจูงแม่แจ๋วพม่ามาสามคนมาแบ่งกันในซอยบ้านถามว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเอาไว้เอาไว้ไหมใบเบยทำเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลยสองบ้านนั้นก็เอาเข้าบ้านไปแล้วฉันน่ะยังลังเลอยู่ว่าจะกลับไปเนี่ยเอาแม่แจ๋วเข้าบ้านดีไหม
ได้หมดเลย ครับ
ถ้าเกิดเราเอาพม่าแบบไม่ถูกต้องอย่างนี้เข้ามาแล้วไม่รู้เรื่องใบเบอร์ฉันจะมีสิทธิ์เข้าคุกไหม
ก็คุกคงมาอยู่ใกล้ๆอาจารย์นะครับ
โอ้ฮะคุกมาอยู่ใกล้ๆเลยเหรอ
ใกล้ๆเลยครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ
อุ้ยอธิบายหน่อยสิตายแล้วจะได้เป็นความรู้
เอ่อคือคือต้องต้องต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้มีคนต่างด้าวจำนวนมากนะครับที่อยู่ในประเทศไทย โดยโดยโดยความต้องการของบ้านเราเนี่ยมันมีอาชีพที่ค่อนข้างจะไม่มีคนทำงานคือกรรมกร
ครับ
แม่บ้าน
กรรมกรใช่ เพราะพวกเราเลยเนาะ
ประมงสามอย่าง มันมีความเสี่ยงสูงพอสมควรที่ท่านอาจารย์ถามผมมาเพราะว่าอย่างนี้ครับ เรามีกฎหมายเกี่ยวกับคนต่างด้าวนะครับว่า ผู้ใดเนี่ยให้ที่พำนักพักพิงซ่อนเร้นคนต่างด้าวนะฮะ ตัวอาจารย์จะมีความผิดมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ฉันไม่ได้ซ่อนเร้นก็เขาเข้ามาอยู่ในบ้านฉันอย่างโจ้งๆอย่างนี้จะไปซ่อนซ่อนก็คือต้องแอบขังไว้ใต้บันไดติดล็อกประตูฉันเปล่า
กฎหมายมันเขียนอย่างนั้นครับแต่นะมันมีอยู่ประโยคนึงก็ว่า ให้ที่พักพิงไงฮะเรามีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
อืม
เห็นไหมฮะแต่มันหนักกว่านั้นครับอาจารย์บอกว่าเราอยากได้คนมาดูคนแก่เราอยากได้คนมาดูกิจการกรรมกรเราทั้งหมดเราไปนำมาจากเขมรเองเนี่ยจำคุกสิบปีนะฮะ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ให้ที่พักพิงแต่เขามาเช้าเย็นกลับแล้วฉันจ่ายรายวัน
ครับ อย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าอาจารย์มีในฐานะเป็นนายจ้างเขาใช้แรงงานซึ่งไม่มีใบอนุญาต เห็นไหมฮะ
โดนอีกเหรอ
มีโทษครับแต่ลงเบาลงก็คือมีโทษปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทถึง หนึ่งแสนบาทกฎหมายบอกนะฮะว่าถ้ามีคนต่างด้าวมาอยู่กับอาจารย์หรือคนนบเนี่ยต้องรายงานต่อตม.ตรวจคนเข้าเมืองภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ อ๋อ
เห็นไหมครับชัดเจนมากนะครับแต่กรณีที่ไปเช้าเย็นกลับเนี่ยความผิดมันเกิดได้เข้ามาเยือนแล้วกำลังตอบว่าทำยังไงครับให้ถูกต้องก็เปิดโอกาสให้อาจารย์ในฐานะนายจ้างเอาพวกเนี้ยไปขึ้นทะเบียนซะ
อื
เห็นไหมฮะมันมีวิธีนะครับ
ม
เอ๊ะทำไมฉันต้องพาเขาไปขึ้นทะเบียนในเมื่อเขาได้ใบเข้าเมืองมาเรียบร้อยแล้วน่ะ
เข้ามาถูกกับเข้ามาผิดก่อนนะฮะ
ครับ
เข้ามาถูกมีใบอนุญาตเข้าเมืองเขาจริงแต่ไม่มีอนุญาตให้ทำงานกับอาจารย์
อ๋อ
ขนาดคนไทยด้วยกันเองมีบัตรประชาชน
อืม
มีทะเบียนบ้าน
อืม
มากระทำความผิดต่อผมหรืออาจารย์เราก็ยังตามยากเลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ใช่จริงด้วย
แต่กรณีที่คนต่างด้าวเนี่ยเรามองว่า
เออ
เอานะเอาง่ายๆอย่างที่ท่านท่านว่าอาจารย์ว่าเอามันสะดวกแต่ผลคือเราจะรู้ได้ไงว่าเขามี
ครับ
ความต้องการที่มาอยู่กับเราด้วยจิตที่จะทำงานหรือ
นิสัยใจคอจะเป็นพวกแบบ
มาแสวงประโยชน์หรือเป็นโจรมาประมาณนี้เพราะเราไม่มีถิ่นที่อยู่เขานะฮะว่าพม่ากัมพูชาหรือลาวเข้ามาจากไหนแต่แต่สิ่งที่ผมอยากจะอยากจะผ่านวันนี้เนี่ยก็คืออยากจะผ่านรายการปากต่อปากเนี่ยผมอยากให้
ครับ อืม ดี
แรงงานที่ผิดกฎหมายที่อยู่กับใครก็ตามตอนนี้นะครับ เอาไปลงทะเบียนซะครับ
ครับ
รัฐบาลขยายเวลาให้ถึง สิบสี่ ธันวาคมนะฮะ
อืม
ให้เอาแรงงานที่ผิดกฎหมายขึ้นมาบนโต๊ะให้ถูกกฎหมายภายในวันที่ สิบสี่ ฉะนั้นถ้าหลังจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่กับท่านผิดกฎหมายหมด
ทีนี้ทีนี้สมมติว่าแรงงานต่างด้าวที่เราจะจ้างเข้ามามันก็ไม่ได้ทำได้ทุกอาชีพนะคุณแล้วเราจะเอาแรงงานต่างด้าวมาทำงานอะไรได้บ้างเราจะรู้ได้ยัง
อืม
อย่างนี้ครับ
ไงล่ะ
ครับ
เป็นคำถามที่ดีครับกฎหมายบอกว่า ไทยกำหนดแรงงานต่างด้าวห้ามมาสามสิบเก้าข้อมันมีสัญญาระหว่างข้อตกระหว่างภาคีระหว่างเรากับกัมพูชาลาวและพม่าว่าเราต้องการ กรรมกรเราต้องการแม่บ้าน เราต้องการประมงเรายกเว้นข้อกำหนดนี้ไว้ฉะนั้นสามอาชีพนี้ยังมาทำงานในประเทศไทยได้ในฐานะคนต่างด้าวในปีห้าแปดนะครับจะมีประชาคมอาเซียน
ใช่
เราจะมีเคลื่อนย้ายแรงงานวิชาชีพเจ็ดวิชาชีพหมอ พยาบาลทันตแพทย์นักบัญชีนักสำรวจ วิศวกรสถาปนิกเจ็ดอาชีพนี้จะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานกันโดยชอบเลยนะฮะ
ไม่ตอนไม่มีพ่อครัวแม่ครัวบ้างเลยเหรอคะจะได้เคลื่อนย้ายกับเขาบ้าง
เนี่ย ครับ ตรงนั้นก็เป็นอย่างเดิมนะก็ต้องไปใช้วิธีการขึ้นทะเบียนเอาถ้ามีความจำเป็นจริงๆ
ครับ ก็คือต้องมีการพิสูจน์สัญชาตินั่นเองตาม
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่กระทรวงแรงงานโดยรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีออกกฎมานั่นเองใช่ไหมครับ
เปิดกฎให้พิสูจน์สัญชาติเพื่อจะรู้จำนวนที่ คนต่างด้าวอยู่ในเมืองไทยจำนวนเท่าไหร่และหาใบรับรองว่าเขามีถิ่นที่อยู่ที่ไหนจริงๆเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพวกเราเองครับ
อืม เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ท่านนายกเวลาเราจะเหลือน้อยแล้วนะอยากให้ท่านนายกบอกหน่อยสิว่าถ้าสมมติว่าคนที่ชมรายการอยู่อยากจะจ้างแรงงานต่างด้าวไปทำงานเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างเป็นข้อเตือนใจกับเขาบ้างช่วยบอกหน่อยเราจะได้รู้กัน
มันจะมาเองโดยตัวเองไม่ได้หรอกครับมันจะต้องมีตัวแทนส่งมาตัวแทนส่งมาหมายถึงว่ามันมีบริษัทหรือนายหน้าส่งตัวแทนพวกนี้เข้ามาเป็นแรงงานท่านอาจารย์ต้องการปั๊บ
ไม่ฉันติดประกาศหน้าบ้านเขาก็มาเลยนะ
มาท่านอาจารย์สอบได้ครับมันจะมีบัตรสีชมพู
บัตรสีชมพู
สีชมพู
นะครับบัตรสีชมพูคือเป็นบัตรที่มีใบอนุญาตในการทำงาน
ครับ
พอดูบัตรสีชมพูเสร็จ รับได้ละ ถูกต้องนะฮะไม่มีความผิดละ
อ๋อ
แต่ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนอีก
แต่ถ้าเขาขึ้นทะเบียนเป็นบัตรเขียวเมื่อไหร่นั้นเท่ากับว่าเขาพิสูจน์สัญชาติเรียบร้อยแล้วท่านอาจารย์มี แรงงานที่มีบัตรสีชมพูกับบัตรเขียวถูกต้องครับอยู่แล้วสบายใจแน่นอน
โอ้โหเราก็ได้ความรู้เยอะทีเดียวนะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในบ้านเราเราก็ต้องคิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราท่านนายกว่าไหม
ครับ
ใช่ครับ
ก็เกิดคนไทยล่ะจะเดินทางเคลื่อนย้ายไปทำงานทั่วเอเชียในวันข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงเขาก็ต้องได้รับการดูแลดีเหมือนอย่างที่เราดูแลคนอื่น
อืม ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับอืม
ถูกต้องเลยเพราะว่าเราก็จะกลายเป็นแรงงานต่างด้าวในประเทศอื่นเหมือนกันด้วยใช่ไหมครับถ้าเราไปทำงานต่างที่นะครับที่สำคัญเลยทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่าเห็นแก่ความสะดวกหรือว่าความง่ายนะครับถูกต้องตามกฎหมายสำคัญที่สุดเลยครับไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ตรวจพิสูจน์สัญชาติได้ก่อน
ชัดเจนครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยคุณนรินท์พงศ์จีนาภักดิ์มากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ปากต่อปากนะครับพลาดไม่ได้เลยครับเพราะเราจะมีเด็กอัจฉริยะที่มีความสามารถเกินวัยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามให้ได้ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปครับและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวต้องการจะพูดคุยปากต่อปากนะครับบอกกันมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส ของเรา สี่ หนึ่ง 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 สอง ห้า ห้า หรือโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า หก แปด เจ็ด ศูนย์ รวมไปถึง Facebook ของปากต่อปากโมเดิร์นไนน์ทีวีส่งคลิปส่งภาพส่งเสียงได้หมดทุกอย่างเลยนะครับและที่สำคัญวันนี้นะครับด้านหลังจอ แอล อี ดี ของผมเนี่ยสวยงามขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณบริษัท เอ็น บี ซี Ad ด้วยนะครับพบกับปากต่อปากได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
บ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ปากต่อปาก อสม.